ซ่อม ทีวีโตชิบ้า 32 นิ้ว รุ่นนี้ครับ 32P 2003 VT นะครับ เป็นจอของ LG มีทีคอน เฟิร์มแวร์น่าจะล่ม อัพผ่าน USB ไม่ได้นะครับ ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มานี่ผมหาได้เป็นของซัมซุง เป็นจอของซัมซุง ลงได้แต่ภาพจะเป็นขี้กากกับหัว ตอนนี้ก็ ใช้เครื่องแฟลชนะฮะ CH4 134 อะไรเนี่ย IC Memory อยู่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 128 เมกะบิต ไฟล์มันประมาณ 16 เมกนะครับ ตอนนี้ผมเซฟไปแล้ว เซฟอันเก่าไปแล้วล่ะ ลบ IC ไปแล้ว ก็จะเช็ค ว่า IC จะผ่านหรือเปล่า แบงค์เช็คดูนะ เช็คว่ามันจะ ตอนนี้ ขึ้นตัว F แล้ว ก็คือ เป็น IC เปล่าไปแล้วนะฮะ แต่ต้องแบงค์เช็คอีกทีหนึ่งนะว่าจะผ่านไหม วิ่งแล้วนะครับ ถ้าวิ่งสุดก็โอเคครับ Verify อีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะลงเฟิร์มแวร์เข้าไป อีกทีหนึ่ง นั่งเช็คให้ตั้งแต่ช่วง ทุ่มหนึ่ง เอา ผมใช้บอร์ดของผมอีกตัวมาเช็คแล้วจอดี ทีคอนดี ภาพออก ไม่กลับหัวด้วยนะ <laughs> ไม่ขี้กากด้วย ไปกับจอ LG ได้เลยบอร์ดตัวนั้น เป็นบอร์ดจีน เดี๋ยวมัน เช็คนานอยู่ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนมันจะยาว เดี๋ยวพอเช็คเสร็จ มาถ่ายตอนลงให้ดู